เขาก็สวัสดีนะครับ อยู่กับผมรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ อยู่ตอนนี้ผมอยู่ที่ แม่น้ำเจ้าพระยาครับ อยู่ฝั่งพระประแดง มางานบวชครับ เดินเล่นครับ เจอนี่ เจอเรือ โหดๆเลยครับ ดูท่อ นี่ เป็นเรือซิ่งนะนี่ เครื่องยนต์ สี่สูบครับ นี่คันนี้ยังไม่เด็ดนะครับ มีเด็ดกว่านี้อีก เดี๋ยวให้ดู สงสัยกำลังจะซ่อมอยู่มั้งนี่ มีเครื่องมือการซ่อมอยู่ อยู่ในป่าอะไรไม่รู้เนี่ย เรียกป่าอะไรไม่รู้ครับ เนี่ย อยู่ข้างๆแม่น้ำเลยครับ ต้นอะไรไม่รู้ครับ ไม่รู้จัก เหมือนต้นปาล์มเลยครับ แต่ไม่ใช่ อันนี้คือ ไว้ยกเรือนะครับเนี่ย เป็น เป็นตัวไว้ยกเรือเนี่ย ยกไว้ไว้เก็บ เก็บเรือ เป็นโรงเรือครับ โรงเก็บเรือ โรงจอดเรือ นี่ครับคันนี้ โอ้ย เดินก็ยากครับ
ขึ้นมาได้แล้ว
นู่นครับเป็นหนึ่ง ขึ้นมาได้แล้ว กลัว นี่ครับคันนี้เด็ดมากเลยครับ ผมก็กลัวครับ ดูคันนี้ ท่อโหดมากเลยครับ อะไรเนี่ย ช่าง ช่างหยิบ โหดมากครับ ดูครับ เป็นเครื่องยนต์สี่สูบ น่าจะเบนซินครับ มีคาร์บูเรเตอร์ด้วย ใช่ไหม เป็นเครื่องคาร์บูเรเตอร์หรือเปล่า โอ้โห ก็ สวยงามครับ ดูท่อโหดมาก ลงมา ลงมา ลงมาไหม อ้าว ยืบยืบ ตรงนี้จะเป็นที่ปั่นจักรยาน เป็นเรือแต่งซิ่งครับ ดูอะชุบเลดหมดเลย ไดชงไดชาร์จก็เลด นะครับ โอ้ สวยงามครับ อันนั้นอะไรกลมๆ เป็นกระบอก เป็นปั๊มน้ำมันเหรอ อืม ตัวดูดน้ำมันเหรอ ผมก็ไม่รู้จักหรอก เนี่ย อันเนี้ยมันคืออะไรอะ เหมือนตัวดูดน้ำมันอะไรสักอย่าง โอเค เดี๋ยว ขึ้นไปก่อน กลับแล้วครับ จ๊ะเอ๋ ลงมาไหม ไม่ลง นี่ อะไรนี่ พ่อแปะ จัดให้ นี่ขึ้นมาแล้วครับก็ตรงนี้จะเป็นโรงจอดเรือครับ จอดได้สอง สองลำ ไปนู่นก็จะเป็นไปวัดบางน้ำผึ้งนะครับ ส่วนไปทางนี้ไม่รู้ไปไหนครับ ขี้เกียจเดินแล้ว เป็นเองบ๊ายบาย สวัสดีครับ
บ๊ายบาย